สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Life in Isan ช่องข่าวบ่าวป้อมเป็นช่องที่ตามหาค้นหาข่าวเด่นข่าวดังมาให้ท่านเพื่อเป็นการบันเทิงวันนี้บ่าวป้อมมีข่าวมาเล่าสู่กันฟังจากหัวข้อข่าวแพต ชญานิษฐ์ใจหายหลังนาดาวประกาศชื่อนักแสดงหมดสัญญา ก่อนหน้านี้ค่ายดังอย่างนาดาวบางกอกได้ออกมาโพสต์แถลงการหมดสัญญาของแพต ชนินาโดยในแถลงระบุข้อความว่าบริษัทนาดาวบางกอกจำกัดขอแจ้งให้ทราบว่าแพต ชญานิษฐ์ ชาญสง่าเวชได้หมดสัญญานักแสดงกับทางบริษัทแล้วโดยน้องเข้ามาพูดคุยถึงทิศทางในอนาคตว่าหลังจากนี้จะขอออกมาเป็นนักแสดงอิสระพิจารณาการรับงานต่างๆด้วยตนเองซึ่งพี่ๆเข้าใจและเคารพการตัดสินใจของน้องทั้งนี้ในโปรเจกต์ W Project ภาพยนตร์เรื่องแรกของนาดาวที่ร่วมกับ GDH แพทจะยังคงร่วมเป็นนักแสดงตามเดิมส่วนงานแสดงและงานลูกค้าทั้งหมดที่บริษัทรับงานไว้ให้น้องก่อนหน้านี้ทางบริษัทยังคงรับผิดชอบเป็นผู้ประสานงานต่อจนงานสำเร็จเรียบร้อย พี่ๆที่นาดาวขอบคุณ แพทที่น้องเป็นนักแสดงที่มีความรับผิดชอบมีวินัยตั้งใจทำงานทุกๆ ครั้งอย่างเต็มที่และสร้างรอยยิ้มกับเสียงหัวเราะให้คนรอบข้างเสมอต่อจากนี้ขอให้ประสบความสำเร็จมีโอกาสในการแสดงที่หลากหลายพี่ๆจะติดตามผลงานและเป็นกำลังใจให้เสมอ และล่าสุดในอินสตาแกรมของแพต ชญานิษฐ์ได้เผยความตั้งใจในครั้งนี้ผ่าน GI ของตนเองว่า เอาตามตรงก็แอบใจหายแวบเหมือนกันก่อนอื่นขอบคุณพี่ๆยังซองยูที่เป็นคนแรกที่ชวนหนูเข้ามาอยู่จุดที่นี้เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้หนูได้รู้จักทุกคนพี่เป็นคนหนึ่งในชีวิตที่ทำให้หนูเริ่มเข้าสู่โลกแห่งการแสดงอย่างแท้จริงจากที่ไม่เคยคิดว่าจะมีสิ่งนี้เข้ามาในชีวิตเลย ตามนั้นนะพี่เรื่องที่เราคุยกันไว้หนูจะซัดสุดกำลังอย่างหมดเปลือกให้สะสมอย่างสมเกียรติ ครับอันนี้หากพี่น้องท่านใดชอบข่าวที่บ่าวป้อมนำมาเล่าสู่กันฟังอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดข่าวเด็ดๆต่อไปขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณแหล่งข่าวจากบันเทิงดารามาณที่นี้ด้วยแล้วพบกับบ่าวป้อมในข่าวต่อไปสวัสดีครับ